ครับผม
อ่าต้องแสดงความยินดีอีกหนึ่งรอบนะคะได้รับ
ขอบคุณมากครับ
ได้สดๆร้อนๆเลยนะ
ใช่
ขอบคุณครับก็ดีใจที่ที่ทุกคนชอบ คุณหมอสัตวรรษเวอร์ชันใหม่ครับจริงๆเป็นละครที่เคยรีเมคมาแล้วแล้วก็
ค่ะ
ผมและพี่แอนแล้วก็พี่โอก็ตั้งใจนำเสนอในรูปแบบใหม่นะครับเราก็เลยดีใจที่ทุกคนชอบกันนะผมขอบคุณมากครับ
อ่ะนะคะ
มีเรื่องใหม่ด้วย
ตอนนี้เรื่องใหม่อยากจะแบบติดตามแล้วว่ามีละครอะไรมาให้เราแบบได้ชมกันอีกบ้าง
มีอาคมครับ
อาคม
อาคมนะอาคมกับที่เล่นกับมากกี้ครับผม
อาคมนี้เมื่อไหร่จะได้ประมาณติดตามชมคะ
นี่
ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ครับผมไม่ไม่นานไม่นาน
ค่ะ
อันนี้
เกินรอครับผม
ปิด
ปิดกล้องไปแล้วครับ
อ๋อปิดกล้องไปแล้ว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสายธารหัวใจครับผมเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ทำไมคะ
ก็สนุกครับ
แหมให้เรารุนนะคะ
เราก็ลุ้นว่าเออจะมันจะเป็นอะไรต่อไป
อ่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เล่นกับมิ้นท์ไงครับได้เล่นกับมิ้นท์ชลิดา
อ่ะ อ่าสายทานหัวใจมามาเจอกันอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ครับได้เล่นกับเพียงขวัญครับใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เจอกันกับคุณมิ้นอ่า นะเขาตั้งแต่เรื่องแรกเลยที่คุณ
ใช่ก็ทั้งคู่ก็โตกันขึ้นมาแล้วนะครับโตขึ้นโตขึ้นมาประมาณสี่ปีนะครับแล้วก็ได้กลับมาเจอกันได้กลับมาร่วมทำงานด้วยกันก็มี
ไวมาก
ค่ะ
หลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปครับ
อ่าสายทาน
อืม
งงอะไรเปลี่ยนไป
หัวใจเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนไปบ้างเดี๋ยวต้องติดตามละคร
ก็ ใช่ใช่ครับ
นี่เลยสองสองเรื่องจะได้ดูชมปีนี้ทั้งสองเรื่องเลย
สองเรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าวนะคะ
อ่าได้ให้ไม่ให้หายคิดถึงกันนานเนาะแล้วกับผลงานด้านอื่นค่ะ
ครับ อ๋อก็
มีอีกไหม
เออ
คิดสิ มีแล้ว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 
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อภาพยนตร์ครับภาพยนตร์
ไม่โฆษณาซะหน่อยเหรอมันเพิ่งจะเข้าไปเมื่ออาทิตย์
สองอาทิตย์ที่แล้วครับผม
สองอาทิตย์ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมครับ
อ่
เหมือนเพิ่ง
อย่าลืม
า
เข้าเมื่อวานนี้เองนะ
ไปดู
เออดูไหนไหนใครดูมากกว่าใครดูสามรอบขึ้นไป
อ้าวคุณคุณไปดูรอบไหนเนี่ย
เหมือน
อุ้ยมีคนดูสามรอบขึ้นไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
แสดงว่าดูครั้งแรกไม่เข้าใจ
อันนี้อะไรคะได้บัตรฟรีได้บัตรฟรีเลยไปดู
บางท่านได้
พุธ
บางท่านได้บัตรฟรีบางท่านบางท่านดูบางวันพุธ
เออ
นะครับบางท่านรอดูซื้อแผ่น แต่ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ดูก็พอแล้วผมผมไม่ซีเรียสครับ
เออ อ้าวภาพยนตร์อีกรอบนึงเผื่อแฟนคลับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้
ครับผมก็ My Memory หนึ่งจุดสี่สี่คือที่รักอย่าลืมไปดูด้วยครับ
นี่ ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์ด้วยไปดูว่าคุณเจมมา
ด้านหลังบอกว่ามีสามรอบต้องมีรอบที่สี่แล้ว
เอ
เป็นภาพยนตร์ดูในดูง่ายๆครับอย่าไปคิดเยอะครับ
อ ดูได้ทุกเพศทุกวัย
ครับผมอย่าคิดเยอะครับเอา dictionary ไปด้วยก็ดีครับเพราะพูดภาษาอังกฤษกันครับ
อ๋อภาษาอังกฤษแต่น่าจะมีซับไตเติลนะ
โอ้ถ้าคนชอบอ่านซับนี่มันเลยครับอ่านซับทั้งเรื่องเลยครับ คือไม่ได้ดูหน้าพระเอกดู ครับก็ก็ไป
ไม่ไม่คุณเจมส์
มันมีคนชอบอย่างนี้จริงๆครับ
คุณเจมส์เอาว่าเขามัวแต่ดูพระเอกเขาไม่ได้อ่านซับมากกว่า
นี่ไงเลยดูเลยดูหลายรอบไงครับ
เคยดูหลายรอบไงครั้งแรกดูซับก่อนจะได้เข้าใจในเรื่องครั้งสองตั้งใจดูเล็กดูบ้างหน้าสลับกับซับ
เออ
คืออันนี้
ครั้งที่สามดูหน้าเพจเต็มๆแล้ว
เขาเป็นกลยุทธ์ให้ได้ร้อยล้านใช่ไหมคะคุณ
ถูกต้อง
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะฝากค่ะว่าถ้าอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของคุณเจมมาติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
อืม แฮชแท็กเลยครับ
แฮชแท็ก
แฮชแท็กเลยเจมมา
เจมมาเลยครับ
ค่ะ
ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เป็นด้วยเป็นมือโปรทางด้านถ่ายรูปทั้งนั้นครับผม
อ่า
เลือกเลยว่าจะไป follow คนไหน
คิดดูนะครับ กว่าจะให้เขาหยุดถ่ายรูปได้เนี่ยครับใช้เวลาเป็นปีนะครับผม ปีนึงอ่ะเขาจะหยุดถ่ายรูปสักวันเดียว
วันไหนคะวันไหนวันไหน
วันนี้ไอ้กีครับ
อ๋อ
คือไม่ให้ถ่ายรูป
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับผม เพราะฉะนั้นปีนึงที่ผ่านทุกๆปีเนี่ยเขาก็ยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
สุดยอด อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเจมมามากๆเลย ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจมมาค่ะ